จอผักกาดแบบว่าใส่มะขามก่อนหรือใส่มะขามทีหลังพี่น้อง ตอนนี้คือใส่มะขาม ร่วมกับ ผักกาดจอนะใส่พร้อมกัน ใส่พร้อมกันมาดูว่าผลงานเขาจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เพิ่งจะเสร็จนะคะพี่น้องเพิ่งยกจากเตาเพิ่งยกจากเตา ก็เดี๋ยวจะตักให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ <coughs> เพราะว่าพูดยังไงคือพูดง่ายว่าเขาไม่เสียทรงอ่ะ <gasps> เขาสวยอะนะคือเขาไม่แบนพี่น้องเขาจะไม่แบน เพราะว่าจะใส่มะขามกับผักกาดพร้อมกันเห็นไหมพี่น้องเขาจะเป็นดุ้นสวยอะแบบว่าเขาไม่แบน การที่เราใส่มะขามพร้อมกับผักกาดเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งอะถ้าเราชอบกินเราก็ทำนะแต่บางครั้งถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วบางครั้งแม่เขาบอกว่ามันไม่นิ่ม เราก็ต้มผักกาดก่อนแต่อันนี้ก็คือต้มพร้อมกันเนี่ยคือใส่มะขามสด ทุบใส่พี่น้องทุบใส่ ทุบมะขามใส่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นมันเขาเรียกเดี๋ยวให้ดูนะเขาว่าเขาไม่เสียทรงแบบไหนเนาะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะจับให้ดูเห็นไหมเห็นไหมเงี้ยเขาจะนุ่มอ่ะแต่ว่าเขาไม่เสียทรงเขาจะไม่แบนนะพี่น้องเขาจะไม่เละ แต่ข้างในเขาเละอะแต่ข้างนอกเขาสวยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ข้างนอกเขาสวยมากเลย เนี่ย เห็นไหม เป็นดุนๆ คือพูดง่ายว่ายังไงอ่ะเขาจะอยู่ตัวว่างั้นเหอะเขาจะอยู่ตัวเป็นแบบอย่างนี้เลยเป็นเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลย เขาจะอยู่ตัวแบบนี้เลยเนี่ย ก็คือผักกาดจอที่เราใส่พร้อมกันนะ ก็บางคนก็ไม่คิดอะไรมากก็แล้วกินก็คือกินไปแต่เราต้องสังเกตดูว่าเราแกงแล้วเราจอแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะเราต้องสังเกตดูนะเราต้องสังเกตดู ก็อันนี้ก็คือวันนี้ก็เราใส่มะขามพร้อมกับผักกาดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง หน้าตาก็จะโอเคนะ วันนี้ชวนทานอาหารเช้าด้วยกันนะจ๊ะ นี่ มีเต้าหู้ปลาทอดวันนี้ เต้าหู้ปลาทอดแอม ผักกาดจอ มีนี่อีกหน่อยหนึ่งเมื่อกี้แบ่งมา เมื่อกี้ตำให้แม่เขา ถั่วกับปลาทูครึ่งตัว <laughs> เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะเนี่ย เท่านี้ก็สุดยอดแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งข้างนอกอ่ะมันหนาวอ่ะเสื้อ5ตัวตอนเนี้ย ถ้าเกิด มาทำมันแบบว่ามันไม่รู้สึกอะนะมันหนาเกินไปเสื้อมันหนาเกินไป จับโน่นจับนี่มันไม่ค่อยรู้สึกในเสื้อ5ตัวพี่น้อง มันเย็นมากเลยนะวันนี้มันเย็นมากเลย ก็โอเคก็มารายงานเท่านี้ก่อนนะจ๊ะว่าใส่ทีหลังกับใส่พร้อมกันเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะพี่น้อง แต่ก็อร่อยทั้งสองอย่างนะอร่อยทั้งสองอย่างนะ เนี่ยก็เอามา โขลกมะขามกับผักกาดต้มพร้อมกันเลยนะต้มเราตั้งหม้อก่อนแล้วก็โขลกกระเทียมกะปิปลาร้าใส่ตั้งหม้อก่อนให้เดือดเสร็จแล้วก็เอามะขามลงมะขามกับผักกาดลงพี่น้อง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องจะกรอบพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้ดูแป๊บหนึ่งนะจะจับได้ละเพราะว่าเรากินเองนะ เขาจะกรอบอ่ะ เขาจะกรอบอ่ะพี่น้อง เขาจะกรอบ อร่อยอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆผักกาดจอร่วมสมัยอ่ะ คือว่าไม่ใช่ผักกาดจอโบราณนะ เขาเรียกผักกาดจอร่วมสมัยนะคะ โอเคมารายงานเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปรับทานข้าวก่อน